ครับวันนี้มาตรวจบันไดกันนะครับเป็นบันไดวน ก็เดี๋ยวเราก็จะมาดูนะครับสภาพความเรียบร้อยบิ่นไหม ผิวไหมเป็นรอยไหมนะครับ นี่คือภาพรวม เรามาดูด้านข้าง มองไม่ค่อยเห็นเลยครับ ก็เดี๋ยวเราก็จะมาดูพวก ความเรียบร้อยแล้วก็พวกระนาบพวกอะไรพวกนี้ของบันไดนะครับลูกตั้งแล้วก็ลูกนอน นี่เป็นการเช็คระนาบนะครับเดี๋ยวเราจะเอาระดับน้ำ วัดดู ทุกขั้นเลยนะครับนี่เดี๋ยวเราดูที่ระดับน้ำดูระดับน้ำว่ามันตรงไหม อ่าอันนี้เดี๋ยวต้องแก้นะครับผม
ต่อไป
ถัดไปจะเป็นพวกเป็นรอยนะครับนี่ครับ เหมือนจะมองไม่ค่อยเห็นเลยครับต้องเอาไฟส่องแต่ถ้าเพ่งสังเกตดีๆก็สามารถเห็นได้อยู่แล้วก็นี่ครับเห็นชัดเจน แล้วก็จะเป็นพวกรอยต่อเนี่ยครับซิลิโคน เลอะสี เนี่ยครับ แล้วก็อันนี้นี่นี่ตัวจบ แล้วก็พวกนี้นะครับ ถ้าไฟส่องมันจะเห็นชัดอยู่มันจะเป็น เนี่ยครับขนแป้งหน่อยๆแล้วก็บิ่น